การเดินติดตามพระวิญญาณบริสุทธิ์หมายถึงอะไร การเดินติดตามพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าคือการเลือกที่เราจะเชื่อฟังพระเจ้าเหนือความต้องการของเนื้อหนัง ดังนั้นเราไม่สามารถเดินตามพระวิญญาณหรือดำเนินตามพระวิญญาณได้ถ้าเราเลือกเชื่อฟังตัวเอง เราเลือกเชื่อฟังความต้องการของตัวเอง ดังนั้นคนที่ดำเนินตามตามพระวิญญาณก็คือเลือกเชื่อฟังพระเจ้าและก็เลือกที่จะเชื่อฟังตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ธรรมชาติของมนุษย์ภายนอกนั้นตรงกันข้ามกับไฟแห่งความรักและร้อนรนของพระเจ้าไง ดังนั้นไฟของเนื้อหนังหรือไฟของกิเลสตัณหาทำให้มนุษย์ทำตามใจ แต่ไฟแห่งความรักของพระเจ้าทำให้เราทำตามน้ำพระทัย มันจะมีความแตกต่างระหว่างทำตามใจกับทำตามน้ำพระทัย ให้เราสำรวจและก็ตอบตัวเองอย่างตรงไปตรงมาเมื่อเราฟังพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ส่วนใหญ่ตั้งแต่เรารู้จักพระเจ้ามาเราเป็นคนที่ปรารถนาทำตามใจตัวเองหรือปรารถนาทำตามน้ำพระทัยพระเจ้า และทุกครั้งที่เราปรารถนาทำตามใจตัวเองเรามีความสุขไหม และทุกครั้งที่เราทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเรามีความสุขไหม อะไรมีความสุขมากกว่ากันอะไรมีความทุกข์มากกว่ากันเราก็จะตอบได้